ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ผู้ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ Line @horomaster นะครับเพียงแผ่นละ199 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะครับประจำช่วงเดือนมีนาคมนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวประจำตัวของคุณนั้นอย่าลืมฮะก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับตอนนี้เนี่ยดาวศุกร์นะครับมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะฮะดูปากอาจารย์พูดดีๆนะฮะเทวีโชคนะฮะโชคนะคือมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการสำเร็จนะฮะใครก็ตามทีนะฮะที่นะฮะเป็นคุณผู้หญิงนะฮะแล้วก็ดูคลิปนี้อยู่นะครับถือว่าตัวเราเองนั้นเป็นบ่อกเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรครับโชคลาภนะฮะตัวเองนั้นเป็นบ่อกเกิดครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับความสำเร็จนะครับแต่ถ้าคุณนั้นเป็นคุณผู้ชายนะฮะที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแปลว่าอาจจะมีนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับนารีนะฮะอุปถัมภ์ในช่วงปัจจุบันนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับดาวประจำตัวครับคือดาวศุกร์นั้นโคจรอยู่ในภพแห่งความเจริญก้าวหน้าหรือภพในเรื่องเกี่ยวข้องกับความสุขครับเพราะฉะนั้นแปลว่าจะหยิบจะจับอะไรก็ตามทีในช่วงนี้นะฮะมีความอุดมพูนสุขมีมุมในเรื่องเกี่ยวกับความบริบูรณ์นะฮะเกิดขึ้นได้ในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีนะฮะมองแล้วนะฮะถ้าเราโฟกัสครับไปในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับณช่วงจังหวะตอนนี้นะฮะมุมมองในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับโดยภาพรวมแล้วถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับดีเลยในช่วงนี้แต่ มันจะมีเสียอยู่บางอย่างนะฮะถ้าใครก็ตามทีที่ทำงานนะฮะเกี่ยวกับนะฮะ บ้านแปลว่าอะไรแปลว่านะคนในครอบครัวอย่างเงี้ยอาจจะมีเรื่องจุกจิกกันบ้างนะมีเรื่องให้ไม่สบายใจกันบ้างมุมมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับความคิดเห็นอาจจะมีปัญหาได้นะฮะตรงจุดนี้มองในเรื่องเกี่ยวข้องกับระบบเครือญาติหรือทำงานที่เป็นกงสีนะฮะช่วงนี้อาจจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับแต่นอกเหนือจากที่อาจารย์ถ่ายนะฮะใครที่ทำงานด้านอื่นเลยไม่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องเลยกินเงินเดือนนะทำเป็นธุรกิจส่วนตัวนะในนามของบริษัทอย่างนี้เป็นต้นนะครับมองตรงจุดนี้งานของคุณจะเข้าเยอะนะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานจะคึกคืนคึกคักนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับบวกกับว่ามีแรงผลักดันมีแรงสนับสนุนจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างมา support มาเกื้อกูลคุณด้วยในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดลัคนาราศีนี้พฤษภนะครับ ต้องมีมุมที่ดีนะมากๆในช่วงเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนครับ อาจารย์ผู้ขอการันตีครับ ถ้าเรามองครับ ในเรื่องเกี่ยวกับนะฮะเงินทองล่ะดีหรือไม่นะฮะภาษาหมอดูเนี่ยนะฮะดาวการเงินคือดาวพุธไปอยู่ในเรือนเสาเป็นคู่สมพลนะฮะคู่เกื้อกูลกันนะสมดังกิ่งทองใบหยกนะเกื้อกูลอย่างมากๆในช่วงนี้นะ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินมีคน support เกื้อกูลนะฮะหวังซึ่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้รอคอยรายได้นะฮะในช่วงที่ผ่านมาก็มีมุมที่จะได้รายได้เกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับนะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินการทองของคุณในช่วงนี้มีมุมของการพอกพูนขึ้นอย่างแน่นอนครับก็ขอให้สบายใจได้ส่วนเรื่องเกี่ยวกับนะฮะความรักล่ะเป็นอย่างไรบ้างณช่วงจังหวะตอนนี้มีมุมของการที่จะมีเสน่ห์นะฮะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับพอสมควรครับในพื้นฐานดวงชะตาชีวิตเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงเนี่ยนะฮะเสน่ห์ตรงจุดนี้ถ้ามันใช้ในมุมที่ดีก็ดีไปแต่ถ้าใช้ในมุมที่เสียหายก็มีปัญหาถ้าใครมีแฟนแล้วถ้าคุณมีเสน่ห์และไปวุ่นวายนะกับคนอื่นด้วยช่วงนี้มีสิทธิ์ที่จะโดนจับได้หัวแตกนะฮะมีมุมที่จะแฟนปลดรหัสล็อกพินคุณแล้วรู้ว่าคุณแอบคุยกับใครอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ภาพรวมตรงจุดนี้เนี่ยต้องระวังให้ดีๆนะฮะใครเป็นโสดอยู่ตรงจุดนี้ใช้จ่ายนะใช้ความรู้สึกนะได้เต็มที่ จะจีบใครจะชอบใครนะขอเบอร์ขอไลน์นะได้เต็มที่แต่ถ้าคนมีคู่ในช่วงนี้ต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะครับผมตามนี้นะครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะใครที่อยากที่จะปรึกษาอาจารย์ผู้เป็นการส่วนตัวนะครับก็นัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ Line @ นะฮะ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ